มีฮามาพบกับช่องหาแคทคิดแล้วนะคะวันนี้นะคะหนูนะคะ ก็จะมาร้องเพลงวรรณคดีสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เมษาเนี่ย ร้องเป็นบางท่อนจะจะร้องเป็นบางท่อนนะคะ เดี๋ยวผมจะเริ่มร้องก่อนเลยเบายิงชุบก่อนนะเบายิง ชุบ คือไงผมร้องก่อนนะคะ เออ เออเข้ากันหน่อยเออ เออ ยอมจำนนแล้วคนอย่างเธอ ต่อให้ใครจะมาเสนอก็ไม่คิดจะเปลี่ยนใจ ใจ เจรจาขอให้เธอได้โปรดเห็นใจ จงหยุดจากไปไหน ขอให้เรารักกันชั่วนิรันดร์ นานๆจะได้เจอคนดีๆได้ไปฟังเป็นฟ้ากันไป สักทีมีลูกทันใช้ท้ายปีต้นปีไม่หวั่น และใจของฉันจะไม่เปลี่ยนพันได้แต่หวังเธอจะคิดถึงกัน ให้ความฝันได้กลายเป็นความจริง ได้โปรดอย่าใจร้ายจากผู้ชายที่แสนดีกลายเป็นยักษ์สีลงมือทำร้ายทำร้ายหัวใจ หากมีวันใดสองเรานั้นต้องห่างไกลให้เธอพบลูกของฉัน ไว้คอยเตือนใครยังไม่งง เอ้ยบอกเขาเลยว่าเธอมีแฟนแล้วบอกเลยคนดี แล้วความรักเราที่มีดังวันละคดี สีชมพู เออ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 ผมกัน เออเออเออใครมามองเธอก็จะช่างให้ตาบอดเพียงเดียวกับเธอก็อยากให้น้ำท่วมปอดแลกเบอร์แลกแลกให้กระเป๋าตังหายก็วุ้นก็ว่าฉันไม่กลจริตจนเออ ถ้าเปรียบว่าพี่เป็นยักษ์สีวันนี้พี่คิดจะรักษาพี่จะไม่เหมือนกับเพจจะเป็นเด็กดีพี่รักจะจะไม่ดื้อจะไม่สนไม่ต้องงนนักนะพี่เป็นกิ๊กสาวกระสมัยเป็นคนดีพี่ภาคษาถ้าเปรียบว่าเป็นพานุคงเป็นแก้วน้ำถ้าเปรียบว่าพี่เหมือนกับงอนจึงแบบเป็นเดือนดาถ้าเปรียบว่าพี่เป็นข้าวมันเป็นแม่ใจสดาวราคดีเสียมโพยดูจะเหลืออะไร โปรดอย่าใจร้ายจากผู้ชายที่แสนดี กลายเป็นยักษ์สีลงมือทำร้ายทำร้ายหัวใจ หากมีวันใดสองเรานั้นต้องห่างไกลให้เธอพบลูกของฉัน เอาไว้คอยเตือนคอยย้ำไม่ให้หวั่นไหว เออบอกเขาเลยว่าเธอมีแฟนแล้วบอกเลยคนดี และความรักเราที่มี ดังวันละคดี สีชมพู เออเออ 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 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีท่อนไหนที่เราอยู่เนี่ยร้องผิดพลาดแล้วก็ให้อภัยอยู่ด้วยนะ อืม